เจ็ดอาการของทารกแรกเกิดเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องรีบพาลูกมาโรงพยาบาลทันที เพราะถือว่าผิดปกติแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตลูกได้ค่ะ อาการแรกเลยนะคะที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลนั่นก็คือลูกมีอาการตัวเหลืองมากขึ้น คุณแม่สังเกตเลยนะคะว่าช่วงออกจากโรงพยาบาลลูกมีอาการเท่านี้เหลืองปกติแค่นี้เหลืองนิดหน่อยแค่นี้แต่เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านตาเหลืองมากขึ้นใบหน้าเหลืองมากขึ้นเด็กบางคนนะคะเหลืองมาถึงบริเวณหน้าอกอันนี้ถือว่าเหลืองผิดปกติแล้วต้องรีบพาลูกมาโรงพยาบาลทันทีไม่เช่นนั้นลูกอาจจะมีอาการชักได้นะคะอาการที่สองค่ะนั่นก็คือมีไข้นะคะอุณหภูมิ สามสิบแปด สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปแล้วซึมลงดูดดูดนมได้น้อยลงอ่ะอันนี้ถือว่าเด็กมีการผิดปกติแล้วนะคะควรที่จะรีบมาพบคุณหมอทันทีอาจจะมีการติดเชื้อภายในเกิดขึ้นก็ได้นะคะอาการที่สามค่ะนั่นก็คือดูดนมได้น้อยลงคุณแม่สังเกตเลยนะคะเด็กในช่วงแรกเกิดเนี่ยอาหารหลักเลยนะคะนั่นก็คือนมนะไม่ว่าจะนมแม่หรือนมผสมก็แล้วแต่ถ้าลูกของเราดูดนมได้น้อยลงนะคะอันนี้แสดงว่าเด็กมีการซึมลงควรรีบพาลูกมาพบคุณหมอนะคะข้อที่สี่ค่ะคือลูกมีการหอบเหนื่อยหายใจเร็วในช่วงหนึ่งเดือนแรกถ้าลูกมีการหายใจมากกว่าหกสิบครั้งต่อนาทีให้นับเวลาลูกนอนหลับนะคะคุณแม่ถ้าหายใจเร็วมากกว่าหกสิบครั้งต่อนาทีหน้าอกบุ๋มลึกนะคะอันนี้ควรที่จะรีบพาลูกมาโรงพยาบาลทันทีค่ะข้อที่สี่ข้อที่ห้านะคะขออภัยก็คือมีอาการตาแฉะสะดือแฉะนะคะหรือว่ามีอาการบวมแดงมีเลือดออกบริเวณสะดืออันนี้แสดงมีการติดเชื้อเกิดขึ้นควรรีบพาลูกมาโรงพยาบาลค่ะและข้อที่หกนะคะนั่นก็คือมีอาการท้องอืดนะคะมีการขับถ่ายอุจจาระและปัสสาวะที่ผิดปกติถ้าลูกมีอาการไม่สุขสบายท้องกินนมน้อยลงขับถ่ายไม่เป็นเวลาไม่ขออภัยขับถ่ายไม่เป็นปกติของทุกๆวันนะให้คุณแม่พาลูกมาพบคุณหมอได้เลยค่ะและข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือภายในแปดชั่วโมงลูกไม่ขับถ่ายปัสสาวะเลยคุณแม่สังเกตดีๆนะคะถ้าเด็กใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะอาจจะสังเกตไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ผ้าอ้อมดูนะคะถ้าเราใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วเอ๊ะไม่รู้ว่าในแปดชั่วโมงนี้ลูกเรามีการขับถ่ายปัสสาวะหรือไม่ก็ให้เปลี่ยนจากผ้าอ้อมสำเร็จรูปมาเป็นผ้าอ้อมปกติเป็นผ้านะคะเพื่อจะได้สังเกตอ่าว่าเพราะลูกเวลาขับถ่ายปัสสาวะแต่ละทีก็จะสังเกตว่าอ่าผ้าอ้อมเปียกชื้นหรือว่ามีสีเหลืองๆนะคะคราบปัสสาวะติดบริเวณผ้าอ้อมนะถ้าไม่แน่ใจสงสัยยังไงก็พาลูกมาพบคุณหมอก่อนได้เพราะฉะนั้นแปดอาการนี้นะคะเป็นอาการที่คุณแม่ต้องเฝ้าระวังเมื่อพาลูกกลับไปอยู่ที่บ้านเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนี้เด็กเขายัง บอกเราไม่ได้สื่อสารให้เราไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตเองถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบพามาโรงพยาบาลทันทีค่ะ